ก็ดูสิอย่างน้องอะไรอ่ะ อย่างน้องอะไรอ่ะที่มาแต่งตัว ที่มาแต่งตัว เลียนแบบลิซ่า ครั้งแรกทำออกมาได้ดีขนาดนั้นก็ถือว่าดีแล้ว ถ้าเป็นปกติถ้าเป็นแบบสังคมที่แบบ เออแบบสังคมที่แบบ สร้างพลังบวกรู้จักให้กำลังใจอะไรคนอื่นน่ะ โอเคแต่งหน้าอาจจะไม่เหมือนอะไรแต่เด็กเขาก็มีความสามารถเห็นไหม เต้นเต้นอะไรอ่ะเขาก็มีความสามารถนะนะมันนางไม่ใช่ว่าไม่มีความสามารถนะ แทนที่จะเออให้กำลังใจเด็กให้เด็กรู้สึกว่าการแสดงออกเป็นสิ่งที่ดีและการที่เราจะมีไอดอลรู้สึกว่าเราแบบ อยากเป็นเหมือนคนนั้นคนนี้มันไม่ใช่สิ่งที่ผิดอ่ะ ถ้าสังคมที่เจริญแล้วอ่ะ หรือคนที่เป็นผู้ใหญ่จริงๆอ่ะเวลามันเห็นสิ่งเหล่านี้ ต้องแบบให้กำลังใจเขา เดี๋ยวดิฉันไปดูนะโหหลายคอมเมนต์ เหมือนตรงไหนเหมือนกี่โมงกลับไปขายไก่ก็ดีอยู่แล้ว นี่ก็พวกมึงเป็นอย่างนี้ไงลิซ่าเขาถึงไม่มาดังที่เมืองไทยอ่ะ มันเป็นโชคดีของลิซ่าแล้วค่ะที่ดังมาจากต่างประเทศ ถ้าลิซ่าอยู่เมืองไทยก็ไม่ไม่คือกันนี่แหละ เหมือนตรงไหนเหมือนกี่โมง แทนที่จะให้กำลังใจเด็กว่าโอ้ยครั้งแรกทำออกมาได้ขนาดนี้ก็ดีแล้ว เก่งมากแล้วพัฒนาต่อไปนะลูกอะไรอย่างเงี้ย ใครมันทำอะไรออกมาครั้งแรกมันจะดีเลย มันไม่มีล็อกทำออกมาครั้งแรก อันนี้เขาแค่เพิ่งเต้นครั้งแรกแต่งหน้าครั้งแรก ไปบูลลี่เขาแหละ อีสื่อก็เอารูปแบบน้องแบบเหมือนตาง่วงๆมาลง ทำให้แบบเด็กหมดแบบถ้าเป็นเด็กที่มันแบบค่อนข้างเซนซิทีฟนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เด็กแบบเฟลไปเลยแล้วก็ไม่กล้าแสดงออกอีก เพราะรู้สึกว่าไม่เอาแล้วเดี๋ยวคนด่ากลัว กลัว ไม่เอาแล้วหนูไม่เอาแล้ว นี่อย่างเงี้ย เออแทนที่จะให้กำลังใจเด็ก ใช่ไหม ให้กำลังใจเด็กไปสิมันเป็นเรื่องเสียหายอะไรอ่ะ ให้กำลังใจเด็กไปสิเออพัฒนาต่อไปนะลูกเต้นเก่งจังเลยอะไรอย่างเงี้ย มีความสามารถนะ มันเสียหายตรงไหนการที่แบบ ใครสักคนหนึ่งจะรู้สึกว่าเออฉันมีไอดอลฉันอยากเป็นเหมือนคนนั้นคนนี้ เนี่ยแต่เด็กดูแต่คอมเมนต์มีแต่พวก toxic มีแต่พวก toxic กูอยากจับมึงไอ้อีพวกที่ไปว่าเด็กกูอยากจับมึงเต้นแข่งกับเด็กดูซิมึง step มึงจะได้เท่าเท่านางหรือเปล่า อืม จับมึงไปเต้นแต่งกับแข่งกับอีน้องนั่นน่ะ นี่ขายไก่ทอดไก่ย่างอะไรนั่นน่ะ <laughs> แทนที่จะให้กำลังใจนางเออเห็นคอมเมนต์แล้วแบบโอ้ย นี่แหละสังคมไทย นี่แหละสังคมไทย <laughs> มันเป็นอย่างนี้ ถนัดนะเรื่องแบบการบูลลี่การถมถุยคนอื่นเนี่ยถนัด อืม มันถึงมีเคสแบบที่อะไรสาวโรงงานแบบฝึกพูดภาษาอังกฤษบ้างก็ไปคอมเมนต์เขา อืมกลับไปเป็นสาวโรงงานเหมือนเดิมมาดีแล้วพูดภาษาอังกฤษทำไมจะไปพูดให้ใครฟัง ก็เพราะทัศนคติมึงเป็นแบบนี้ไง ชีวิตมึงก็เลยไม่ได้ต่างจากเขาเท่าไหร่หรอกที่มึงไปคอมเมนต์เขาน่ะ ชีวิตมึงถึงเป็นอย่างนี้ไง เออ ก็เพราะทัศนคติมึงเป็นแบบนี้ไง เนี่ยวันๆมึงก็เลยเติมเน็ตมาทำอะไรเม้นด่าคนนู้นเม้นว่าคนนี้ แค่นั้น จริงๆ ดีไม่ดีพวกที่คอมเมนต์ด่านี่ยังติดเงินบังอยู่เลยหรือเปล่าไม่รู้ตอนเย็นบังยังมาเก็บดอกค่ากู้เงินอยู่เลย <laughs> แทนที่จะให้กำลังใจกัน เออว่าเออเขามีความสามารถส่วนหนึ่งเขาก็มีความสามารถแหละแต่ว่าคนเรามันจะให้ดีเลิศประเสริฐศรีมันเป็นไปไม่ได้มันก็ต้องค่อยๆพัฒนาแต่การที่ใครสักคนหนึ่งกล้าแสดงออกกล้าโชว์ความสามารถแม้มันจะมีข้อบกพร่องมันเป็นสิ่งที่ดีแล้วเป็นสิ่งที่เราควรให้กำลังใจกัน support กัน